หลวงพี่ช่วยด้วย ใครกำลังทุกข์ร้อนใจให้ปรึกษาพระผ่อนหนักเป็นเบาคุยกับพระ นิมนต์ช่วยด้วยนะเจ้าค่ะ ปัดเป่าปัญหาให้ที ใครกำลังทุกข์ร้อนใจให้ปรึกษาพระผ่อนหนักเป็นเบาคุยกับพระ นิมนต์ช่วยด้วยนะเจ้าค่ะ ปัดเป่าปัญหาให้ที หลวงพี่ช่วยด้วย หลวงพี่ช่วยด้วย
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆนะคะ
เพราะว่าไอโก้แล้วเป็นเจ้าของสามทอวิศวกรรมคุณธรรมยุติธรรม เป็นธรรม ผู้รับเหมาสันดานดีสายาเพลินสโลแกน สุดเดียวแล้วบ้านเนี่ยมันต้องสั่งสามสุดเด้ จังสิแล้วก็ถามกันนะสั่งสุดเท่าไหร่ล่ะสุดที่หนึ่งก็อีกโดนอยู่ สั่งสุดที่สองก็ไกลตัวละสั่งสุดที่สามสิแล้วนะตัวเนี่ย แต่ไอโก้เนี่ยสุดเดียวเลยสันดานดีบ่ถิ่มงาน แล้วก็ห้าเปอร์เซ็นต์ทุกครั้งที่ไปรับงานเพิ่นก็มอบเป็นการกุศลมอบทุนเล็กน้อยจังหวัดน่านจังหวัดแพร่
ทั่วประเทศ
ขอนแก่นอุดรสตูลเชียงใหม่เชียงราย ขอนแก่นทั่วประเทศ ห้าเปอร์เซ็นต์ ล้านหนึ่งก็ไปหาหมื่น นะสิบล้านก็ไปหาแสน ในการเอาไปให้ทุนเล็กน้อย มื้อนี้เพิ่นก็เกินมาสองสามมื้อให้มางานแต่ง งานหมั่นงานหมายงาน
งานจับจูด
จับจูดจากเขาเอิ่นจังได๋แน่ดอก บ่มาก็บ่ได้งานอ้ายเจ้าของคันมาก็สิได้เพิ่นว่าสิถวายอยู่
ถวายไปรถไปยังเนี่ย
ของเจ้าสาว ยุ่งบ่ได้งามตัวเนาะ
บอกคุยกันไว้ว่าผมถวายหนึ่งแล้วพระอาจารย์ผูกแขนขึ้นสาม
เฮ้ยอย่าไปบอกจังซั่นหมอ อย่าไปหาคู่เข็นเม็ดเต็งกัน ผูกเท่าใดก็แล้วแต่เขา
ผมเป็นนักลงทุนในพระอาจารย์
ใจเย็น แต่ปกติผูกเท่าไหร่ต้องคืนหนึ่งสองเท่า
สองเท่า
เป็นหลักการเนาะย้ำเข้าไปงานแต่งเฮ็ดบุญเท่าใดเพิ่นก็จะผูกขึ้นสองเท่า พันเดียวก็เอาดอกแต่สองพันกับเพื่อแห้งแล้วล่ะ ช่วงนี้ซอดใส่ใจหลาย ก็ดีใจฮะ อวยพรนี่ก็ได้ตัวนั้นล่วงหน้านะเพราะว่าเขาเริ่มไลฟ์แล้วอ้าวกะ ใส่อวยพรแบบมานั่งไกลๆอวยพรเบื้องต้นก่อนสันเข่ามันก็ดีอีกแบบนึงแบบมีแห้งอันนี้แบบบ่ทันจะสันเศร้าสันเพ่นกะ เมื่อยแน่เสียงแหบ คันเป็นนักเทศน์นักบรรยายนักร้องคันเสียงแหบแสดงว่าดีแสดงว่างานหลาย คันงานหน่อยก็จะเสียงใส ฉะนั้นนักเทศนักร้องเนี่ยต้องเสียงแหบแสดงว่างานหลายมาขึ้นกับสามงาน หนองบัวลำพูสองหนึ่ง มื้อนี้ก็บ่นับดอกถือว่ามางานอ้าย ตอนบ่ายสิไปยินดีกับมจรขอนแก่นจังน้อยน้องนุ่งได้รับปริญญา จักหน่อยก็ไปหักขอนแก่นค่ายเพลงของทนายเก่งอยู่หมู่บ้านงามๆร้านกาแฟงามๆแหม
เพราะว่า
เพราะว่าสิไปแต่งเพลง ที่เพลงสมปองเพลง วิเชียรเพลงสมพงษ์เพลงอ้วนสำราญ ว่าออกมาบ่โดนก็ดิเปิดเด้รวมรวมหุ้นกันบ่ รถแห่ผู้เฒ่าเด้างักงัก
อืม พระอาจารย์
แต่ว่าเด้ามวน
ไปหุ้นกับนกไทยดีกว่าแนวเสียงใหญ่
ใจเย็นๆนั่นมีนกไทยนะนกไทยก็ต้องมีอยู่แล้ว เฮ็ดสุอย่างละอันนี้มันดีมันมวนและเหมือนพี่โก้ ห้าเปอร์เซ็นต์ เอาไปทำบุญด้วยกันว่าถ้ามี ไล่ใดเขามา ห้าเปอร์เซ็นต์ เอาไปเฮ็ดบุญเฮ็ดสมัครกสิเน้นโรงเรียนต่อไปกสิเน้นวัดอยู่ดอก
ครับแล้ว
เป็นพระนี่เน้นโรงเรียน คันออกไปกสิเน้นวัดน้ำโรงเรียนน้ำ
กำลังพระอาจารย์กำลังบรรยาย
บ่ลืมบุญลืมคุณ อยากให้ฮักกันยืนย่งยืนยาว ต้องอวยพรแบบพอเจ้าสาวได้พอเจ้าสาวยกมือกันด้วย แต่บ่แม่นอีพอเด้อพอเจ้าสาวทั้งอื่น อันนี้บ่เมาอันนั้นเมาบ่เลยเด้
โอ้ยเมาแล้ว
อยากรักกันยืนยงยืนยาว คนนั้นเด้อ ต้องเอาเข้าไว้ ไม่ไม่ยังละเอาเข้าไว้เมียก็ยิกซะแล้วเมามากเราเว้าไปทั่วไปเจ็บนะ ใจเย็นๆมาอยู่น้ำกันว่าสี่สิบห้าสิบปีโตก็ฮู้ว่าเฮามีคำอธิบาย เพราะว่าเห็นอย่างเขาอธิบายตัวได้เหมือนเอาเข้าไว้ก็คือเอาอกเอาใจ บางเทียตอนเป็นแฟนกันคบกันใหม่ๆอีหยังก็เอาใจ สิกินหยังสิไปไสซื้อให้ผ้าไป พอเป็นผัวเป็นเมียกันแล้วบ่เอาใจได้ไหมเนี่ย เท่าผ้าไปนั่นเนี่ยบ่ขี้กาด มันกับความรักมันกับบ่ซ้ำเก่า แต่งงานไปแล้วมันไหมไปแล้วแต่งงานนะบอกง่ายๆซะให้เอาอกเอาใจคือเก่ากับตอนเมื่อแรกที่เขาเห็นเขา เขาอยากได้เขาเขาทุ่มเททุกอย่าง พอได้เขาแล้ว เขาก็ต้องทุ่มเททุกอย่างเพื่อเขาคือกัน ต่อไปเข้าเอาเข้าไว้เข้าอกเข้าใจ เพิ่นเป็นคนจังซี่ปาก ตรงกับใจ เว้าชัดเจน เป็นจอมโปรเจกต์จอมวางแผนงานนั่นงานนี่ธุรกิจนั่นธุรกิจนี่ คนทั้งโลกจะไม่เข้าใจเขาแต่เราต้องเข้าใจเขา นี่เราก็ต้องเข้าใจเขา สมมติเราเป็นหนุ่มแล้วมักเตะบอล ตอนเป็นแฟนเข้าใจนั่งรอหาสมงก็ได้มียุ่งก็ฉีดเอากันยุ่ง พอสนใจว่าเขาบอกอย่างนั้นรับโทรศัพท์เขาเสียงดัง คุยอะไร
อ๋อมัน
หูกันหูกัน
ฟักไข่แล้วลูกมันหาย
สุดท้ายมันฟักใครกับมีนังเทียคนฮะก็ได้
เดี๋ยวกำลังบรรยายกับพระอาจารย์
เข้าอกเข้าใจกันนังเทียเขากับฟักไข่ให้กันไว้นี่ก็ได้เนาะ
กำลังบรรยายกับพระอาจารย์
ลงหน้าลงหลังบอกไปโดดว่าไปมันจะได้เป็นมุก สุดท้ายไว้เนื้อเชื่อใจ
เดี๋ยวเย็นนี้พ่อ
ก่อนหน้านั้นสิดื้อจังใดกับไผ บ่ว่ากัน แต่พอเฮาได้นี่แหละแต่งงานแต่งการกันแล้วต้องไว้เนื้อเชื่อใจกันได้ แต่เชื่อไหมมีออกรายการไทย พี บี เอส ผู้บ่าวผู้สาวสองฝ่ายผัวเมีย สิ่งที่คนทะเลาะกันมากที่สุดคือเรื่องอะไรรู้ไหมโทรศัพท์ก็ไก่โทรศัพท์ไม่รับไม่ใช่ เรื่องกิ๊กเรื่องกั๊กเก่าๆเรื่องอดีตไม่ใช่ เรื่องนั้นนี่ว่าสุดท้ายบ่น่าเชื่อผัวเมียทะเลาะกันเลิกกันย้อนเรื่องเงิน บ่น่าเชื่อคนที่ถูกเสลยโย่งเชิญยิ้มกับเฮ็ดหน้างง เฮ้ยเรื่องเงินผมให้เมียตลอดนะผมไม่เคยมีปัญหากับเมีย เชื่อสิเรื่องเงินนี่แหละทะเลาะกันมากที่สุด ต้องชัดเจนต้องโปร่งใส นะ มันให้มันคุมหมื่นแม่เขาถวายเขาถวายหมื่นเดี๋ยวที่ถวายสองหมื่นบอกว่ามันคุมเงินหมื่นสองหมื่นเขา ทำอะไรให้มันเกินเงินเดือนทำให้มันเกินค่าจ้าง ทุ่มเทให้อดเข่าให้เขาที่ตนเขาจะเพิ่มเป็นห้าหมื่น เพิ่มเป็นหนึ่งแสนนี่ตนเฮาหลักการทำงานทำเกินเงินที่เขาจ่าย เนี่ยรับเหมาเขาจ่ายมาแปดแสนเฮ็ดให้เขาล้านหนึ่งเลยความหมายคือทุ่มเทเฮ็ดงาน แป๊บเดียวแม่บอกหน่อยหนึ่งเพราะเขากำลังไล่มันจะบ่ได้เนื้อหา ฉะนั้นเขาต้องเอาเข้าไว้เอาอกเอาใจเข้าอกเข้าใจแล้วก็ไว้เนื้อเชื่อใจชีวิตทั้งคู่จะยืนยงยืนยาวตลอดไป หยุดตรงนี้ที่เธอฟอร์ด สมชัย พี่พอแล้ว นี่บอกสุดยอดเป็นว่าพี่พอแล้วสนุกซิงมากมันตาหักตอนแรกผู้สาวร้องถ้าเธอพ่อฉันจะรอเธอตรงนี้พี่พอแล้วสองเพลงนี้ต้องเปิดนะวันนี้นะ อ่ะเบื้องต้นนี้เพราะว่าตอนฉันจะไม่ได้ไลฟ์นะทุกท่านก็ขอให้รักกันยืนยงยืนยาวเอาเข้าไว้เอาอกเอาใจไว้เนื้อเชื่อใจเข้าอกเข้าใจไว้เนื้อเชื่อใจ อภิวาทนาสีลิสเนจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมา วัฏันติอายุวันโนสุขัง พะลัง เซตนี้กลับหลังหันก่อนถ่ายรูปหรือเอางี้เราอ้วนมาถ่ายตรงนี้เป็นภาพนิ่ง แต่ตมามาอยู่ตรงกลางพี่ข้างหน้าเอาเงินถือด้วย ตากล้องไปนี่ถ่ายแป๊บเดียวควันสันเขา มาถือมา ผู้ใดถือบังลบไป ไอ้โจมานี่ ถือเงินมานำ ถือมาโซ่ซื้อนี่ละ อีพอไปถือทองอีพอไปถือทอง นะเป็นของเจ้าเมื่อนั่นละ อย่าไปเคลื่อนให้เขาเด้ออย่าไปรอเขาไอ้ยังเอาไว้เลย อย่าทำเป็นเคลื่อนให้ลูกให้หลานมาต้องเคลื่อน ไหนแม่นี่บ่ บ่ต้องมาทำเป็นเคลื่อนนั่นเคลื่อนนี่ เอาเอาไอ้ อีหลาเอาน่ะมาให้นั่งแน่นั่งดีกว่านี่นี่นั่นนะนั่นนะตั้งนั่นละนะ
แม่พระอาจารย์นั่ง
ที่นั่งมองนี่ ขออนุญาตนั่งธรรมะจังหน่อยมันจังรอมันจังเทธรรมะนะ มา กล้องมันซูมได้แต่อ้วนซูมเลนวาย เอากล้องนี้ก็ได้กล้องนั้นมันเป็นอะไรอ่ะ
เอาพอหัน
กล้องนั้นก็ได้
หันทางเดียวบ้านอะพอ
<laughs> กล้องเราเยอะแยะยิ้มเด้อมันมีเล่นไว้ ไกลกลางใกล้เลยตะอ้วนเอออย่างงามๆถือว่าเป็นแต่มันจะเป็นของแต่ของละมือสั้นได้ไหม และไม่ต้องคืนเจ้าบ่าวเจ้าสาวเอาไปทำทุนทำอย่างไม่จะไปหาเว้า เอาโลดค่าแป้ง ค่า น้ำก็ค่าน้ำนม ค่านมผง ค่านมแม่ค่าเหล้าค่าเบียร์ ยิ้มสตัวได้ลูกเขยดีปะนี่ กดไลค์กดไลค์ตาอ้วนทำยังไงทำให้พ่อทำให้แม่ดูเฮ็ดตัวนี้ผู้ใดบ่เฮ็ดขอให้บ่ถึกเลข สวยนาโอ้ยกเลยยกเลย ขอให้สวยหน้าสวยหลัง ภาพที่สอง mini heart mini heart งานแต่งมันตรงนี้เอามือหนึ่งเฮ็ดทำไมมือหนึ่งเฮ็ดมือหนึ่งเฮ็ดอันนี้ถือมือเดียวนี่ถือมือเดียว
บ่เป็น
เฮ็ดไปโลด
อาชีพ
อันยากจังเลยเนี่ย
บ่เป็นเด้อ
นี่ละ
บ่เป็นมันก็ยาก
เห็นอยู่นั่นละ อันนี้ง่ายไหมเนี่ย love สามนิ้ว love ไว้นิ้วลงไป
บ่เคยเห็นเนาะ
นี่ละขึ้นมาป่ะเนี่ยได้โยนิ้วแล้วล็อกนิ้วแล้วล็อก หัวใจหัวใจ หัวใจเจ้าขางหนึ่งเมียขางหนึ่ง เอาคนละครึ่งเอาจะเฮ็ดถอยเฮ็ดเองซะอีแม่ หัวใจหัวใจ ผู้ใดบ่เฮ็ดขอให้บ่ถึกเลข สุดท้ายพนมมือพนมมือ พนมมือพนมมือมาเนี่ย ไม่แต่หักนะครอบครัวนี่เนาะ เขาทายกันบึ้มบ้ามหนึ่งมาทายอยู่คนเดียวนี่ก็ได้ เดี๋ยวจังทายกันเฮาจังทายเดียวเดียวกันเฮา มีลูกสาวพ่อโต หยอกหยอกหยอก อาจจะเลื่อนพ่อหิวเข่านะบัดนี้ อย่าให้งานเงียบเบายังต่อตาอ้วนร้องเพลง ตาอ้วนร้องเพลงงานแต่งเอาเก็บไว้ก่อนเฝ้าไว้นี่แหละหลังคาหาย ยังไม่หาไว้ใจด้วยส้มเนี่ย สวยเจ้าบ่าวเจ้าสาวพี่โก้กับพี่อะไรนะ พี่นุ้ยพี่ยุ้ยโทษทีฮะเอ่ยผิดไม่ได้นะของแบบนี้ พี่โก้กับพี่ยุ้ยนะฮะโอ้ยหอนๆด้วยตัวเนี่ย โอ้ยก็มีข้าวเจ้าเสียมารยาทแท้มีข้าวเหนียวแล้ว เอาข้าวเจ้าให้ผู้อื่นได้แล้ว
นิมนต์พระอาจารย์ท่านเขาก็เด้อจะเที่ยงแล้ว
แกงไก่ของไผ่ของมันแน่ตักไม่แน่แกงไก่ของไผ่ของมัน
ตักแกงไก่ของไปของมันด้วยกันแล้วพ่อ
เวลาก็ผ่านไป เรื่อยๆนะครับ
อ่า
ช่วงนี้ก็จะเที่ยงแล้ว
อันนี้ป่นปลาผมซื้อมาแต่ผม
โอเคจ้าเดี๋ยวเราปิดไลฟ์ตรงนี้ดูว่าตะวันดูบรรยากาศซะหน่อยที่ไม่ใช่อาตมาเนาะซะหน่อยแล้วก็ ค่อยมาไลฟ์กันใหม่หลังจากฉันเสร็จนะฮะ เจริญพรรวยไม่เลิกกูแล้วเนาะ
ตัวนี้สองแสนครับขายเลย
โอ้ ถวายสนอก
จักสิกินยังไงกินลาบกับเบื่อเหรอกินยังสิดีกว่า
อืม เดี๋ยวฉันจะดอกได้อยู่ นั่งลงนั่งลงมันยังคือนั่งลง พนมมือ รอเนาะเจ้าบ่าวก็ได้ เกิดมาเป็นคนที่มันรอกันรอเนี่ย
โอ้แบบนี้พระอาจารย์ผูกแขนสองหมื่นแล้วแบบที่หนึ่งหมื่นนี่
โอ้เอา
รอครับ
เอากัน บ่มีปัญหาว่าถ้าถวายมาหาเมิน
ว่าว่าบนจานเลยจ้ะ
ผมมีย่อมกันเด้อทั้งนี้ เพิ่นแนะนำมันนี่ไป
ครับผม
พริกพี่ผม
ใจดีใจ เพิ่งครับพอดีเพิ่งมาถึงบ้านบ้านบ้าน งานแต่งงานแต่ง
หกพันเนี่ยเขาจะซื้อถวาย
พระมหาสมปอง พระมหาสมปอง Channel.